สวัสดีครับเรื่องเล่าของลุงเล่าเรื่องวันนี้นะครับเราจะพากันไปที่เกาะแสมสารนะครับซึ่งเป็นเกาะยอดฮิตแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรีนะครับภายใต้การดูแลของกองทัพไทยนะครับ แล้วก็เวลาเข้าไปก็คือจะต้องเข้าไปในกองทัพก่อนนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับจะเน้นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับ น้ำใสทะเลสวยแล้วก็ที่สำคัญสงบมากนะครับยังไงมาที่นี่จะต้องจองก่อนนะครับที่จะมานะครับแล้วก็ เวลาข้ามไปก็จะต้องทำตามเงื่อนไขของเกาะแสมสารด้วยนะครับ พอเรามาถึงที่เกาะแล้วนะครับเราก็จะมีรถนั่งไปที่หาดลูกลมนะครับซึ่งหาดนี้ก็จะเป็นหาดที่เอาไว้ทำกิจกรรมในเรื่องของกิจกรรมดำน้ำพายเรือคายักนะครับเล่น SUP board นะครับแล้วก็กิจกรรม activity ริมหาดนะครับ มีค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะเล่น SUP board นะครับแล้วก็ถ่ายรูปนะครับแล้วก็อาจจะมีดำน้ำด้วยนะครับก็ใครก็อยากทำอะไรก็สามารถ ดูกิจกรรมได้นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่แนะนำอยู่ตลอดเลยนะครับ
สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ หาดลูกลมนะครับ เกาะแสมสารนะฮะก็มาเล่น SUP board
จริงๆแล้ว SUP board ก็เล่นไม่เป็นนะครับแต่ก็เอาไว้ถ่ายรูปนะครับแต่ก็พายไปพายมาก็สนุกดีนะครับแต่อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับใครที่สายถ่ายรูปก็น่าจะเช่ามานะครับเพราะราคาไม่แพงเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็หนึ่งกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดนะครับก็คือการดำน้ำดูปะการังน้ำตื้นนะครับโดยการดำแบบ snorkeling นะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับเขาจะมีเจ้าหน้าที่นะครับในการพาไปดำนะครับก็จะเสียค่าอุปกรณ์50 บาทนะครับแต่ว่าผมไม่ได้นั่งเรือไปไกลนะครับเพราะว่าเวียนหัวนะครับก็เลย อยู่ริมหาดนะครับก็ยังเห็นมีปะการังก็สามารถที่จะ ดำน้ำตื้นได้นะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับที่เห็นนะครับก็จะมีกิจกรรมอื่นๆนะครับที่ พาเด็กมาอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นกลุ่มๆนะครับก็สามารถ มาติดต่อที่นี่ได้นะครับในการทำกิจกรรมนะครับ สำหรับการมาที่เกาะแสมสารนะครับถ้ามาจากกรุงเทพก็ใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงครึ่งถึง3ชั่วโมงนะครับแล้วก็ใช้เวลานั่งเรือประมาณ15นาทีนะครับทั้งไปแล้วก็กลับนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากทำกิจกรรมชอบทำกิจกรรมพายเรือคายักเล่น SUP board ดำน้ำหรือกิจกรรมทางน้ำอื่นๆนะครับก็เกาะแสมสารก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่มาแล้วแล้วก็ไม่ควรพลาดแล้วก็ราคาไม่แพงครับก็วันนี้สำหรับเรื่องเล่าของลุงเล่าเรื่องไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ